สวัสดีครับทุกท่านครับ วันที่ 22 สิงหาคมครับ วันนี้มีมีดทรงพร้าปลายตัดนะครับ ด้วยกันทั้งหมด 5 เล่มเอามาทดสอบให้ดูกัน ทุกเล่มใบยาว 13 นิ้ว ด้ามยาว 6 นิ้ว ส่วนสันหนาๆเลยนะครับ วันนี้สันหนา 6 มิล ทุกเล่มเป็นเหล็กแหนบชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ยึดหมุดที่ด้ามเรียบร้อย ตัวด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่ครับ สามารถใช้งานสำหรับการใช้งานหนักในไร่ในนาในสวนนะครับ เดินป่าใช้งานได้เลย สันหนา 6 มิลทุกเล่มครับชุดนี้ รับประกันใบบิ่นแตกหัก แล้วก็มีการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ ส่งด่วนขนส่งไปรษณีย์ไทย สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะครับ 090-399-9668 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ อย่างตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะผิวไฟ เปิดคมมาพร้อมใช้งานครับ ทดสอบกับตัวไม้ไผ่ในสวนนะครับ ว่าใช้งานได้จริง มีด้วยกันทั้งหมด 5 เล่มครับ สนใจเล่มไหนสอบถามกันมาได้เลย ใช้งานหนักได้แน่นอนครับ น้ำหนักกำลังดีนะครับ สันหนาๆ เป็นเหล็กแหนบแท้ๆนะครับ ตีร้อนชุบแข็งด้วยน้ำมัน ยึดหมุดนะครับ ตรงที่ด้ามให้ด้วยครับผม ในราคา 370 บาท รวมส่งพร้อมเก็บเงินปลายทาง หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ชุดนี้มีพร้อมส่งด้วยกัน 5 เล่มอย่างที่เห็นครับ ขอบพระคุณครับทุกท่านครับที่สนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ